ปากว่าอั่นบ้านคำเวียนให้แค่งวดนี้กับงวดหน้าอีกสองงวดพอเพิ่นว่าจั่งซี้
ไป ไปใช้
ตะปูแพ้เจ้าที่กองสลาก
เพิ่นว่าไปเข้าทรงอยู่ตะปู
ไป
อีหลี
นั่น
ไปชัยภูมินี่โอ้ยหายหน้าสองสามเดือนนะเจ้าเนี่ย
โอ้ยก็ของก็ไปเรียนกลัวหนึ่ง
แต่
บ่ขัดเกียกจักเดือนหรอว่า มันโทษนี่โทษน้ำนี่ยิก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 มึงสิโทษแม่มึงหยังกูท่านได้เติมเงินก่อนระบบภาคยำมึงจะตาย
ไปแต่ ไปแต่ชัยภูมิก็เลี้ยงควายเว้ย
กล้วยก็ออกลูกแล้ว
ควายควายควายก็ได้ขายไป
เป็นตัวแม่
ตัวแม่บ่
ออกอีกแล้วแม่
แต่
ออกแต่ตัวแม่ที่ดี
ผมว่าผมผมจะให้พ่อผมเลี้ยงเลย
ลูกจาก
ไม่รู้เลย
แต่ว่ามันเสียงหมาหน่อยสิขายอยู่กล้วยแม่นางขายไปนี่ทกส
เดี๋ยว แสนเท่าไหร่แสนเท่าไหร่
บ่ทันได้พอแสนดอกตัวน้อยๆขายหาหกเจ็ดหมื่นพอ
แสนบ่ ห่วย
มันยกงานตอนออก
โอ้
เออมันหางแดงอยู่แล้วมันไก่
เฮ้นี่คือจวดตัว แม่งใส่ท้องเส้นบักหาบาทผมว่า
มันตำขาหลอดวะเนี่ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยงานไก่อยู่ทางในว่ะ
ผู้อาจารย์อยู่อั่นบ้าน
เจ้ารถหยังมาเนี่ย
คนเขารวยแท้ๆบ่เห็นเขาใส่ทองเส้นใหญ่ปานนี้เลย
แต่
ผู้เมียสิใส่กระเป๋าหลุยส์ผู้ผัวก็สิใส่โรเล็กซ์จั่งซั้นนะเบาๆ
จักสิซื้อมาใส่หยังล่ะท้อง
เออ
ยามเฮ็ดเวียกก็ย้านแต่บุ่ม
พาไปย่างตลาดจักบาทโลด
ย้านแต่อันเป็นนั่นเป็นนี่
เอา เขาเอาไปจำนำแล้วจำนำสองอาทิตย์
บ่ใส่แม่มันติคันมีเงินหลายๆล้านซื้อกล้วยตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลี้ยงโลด
น่ะซื้อกล้วยน่ะมีแต่เงินเด้น่ะ
บักบักนักมวย
เย้
บักนักมวยช่องเจ็ดเดี๋ยวนี้มันมีควายหาสิบตัวตัวมีแต่คุควายหลักแสนไหม
ก็มีแต่กล้วยนั่นล่ะเขาซื้อกล้วยกันหมดแล้วซุมื้อนี้เขาบ่ซื้อดอกทองซื้อมาหยัง
หนึ่งห้าเก้า
ผมมีอยู่ควายตัวหนึ่งอะ
มาแต่ไสวะหนึ่งห้าเก้า
ควายตัวละ
พูดล่ะ
แสน
กล้วยตัวนี้
พ่อใหญ่ม่อน
ลองไป
ว่าจะซื้อควายพ่อใหญ่ม่อนเนี่ยเนี่ย
ไปซื้อจ้าฉันขายให้อยู่ดอกห้าหมื่นไปซื้อโลด
ลี่ ว่าบัด
บ่ต้องต่อแม่นางตัวนั้นล่ะ
หาหมื่นหาหมื่น
ไอ้มันไปคักอยู่
หาหมื่นบ่ต้องต่อเตะ
จักปี
มันได้ปี
บางคำเวียนสื่อแบบบ่เคยยัน
หนึ่งเดือน มันออกวันที่สองพฤศจิกา
พอมาว่าหันก็ถูกหลาย
เขาขายเริ่มต้นกันอยู่จักบาทกล้วย
เป็นหนี้ใช่ไหมแล้วบัดนี้
ก็แล้วแต่โตไหม
ก็เพิ่นก็สิมีเงินจากงวดว่าหันละน้อยซื้อ
แล้วแต่ละแล้วแต่โตเลย คือกล้วยมันขายโตของมันเอง
อ๋อ
อืม
เออ
งามก็ซื้อตามงามไป
แมนคันบักสูงร้อยที่สิบห้าสิบขึ้นกับบักโตละล้าน
เออ
แล้วแต่เจ้าสิ
ตาแต้มแก้มจำอัตลักษณ์ครบเมดหางดาม
เออหนึ่งห้าเจ็ด ออก ห้าเก้า
อืม
โตประคอข้อประเข็ง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ข้อออกป้อมขาขาว ตันชื่อลือนั่นแหละคน
อันเดียวเอาไปซื้อลูกพันธุ์ซื้อเขามาผสมมันอยู่บ่มันสิเป็นคือเขาบ่
นี่มันขึ้น
หรือพอพันธุ์แม่พันธุ์เขาคือเขา
คันมันขึ้นอีก แม่ของฉันแม่ใหญ่น่ะฉันขึ้นอีกเดี๋ยวมาเสื่องเจ้าสั้นโทรหาฟ้ามเขาแล้วเรื่องเท่าใดก็เลยถามเสียไขเนาะเรื่องหาพันครับเอาแจมาโลดประสันว่าบ่เสื่องแพงคือหมูดอก
สูงหน่อย เซิงคือบ่เซิงเองวะ
โอ้ยค่อยสั่นๆบ่ถึงบ่ดูค่อยดอก
แล้วบอก
แต่เบิ่งค่อยค่อยในตาถอก
บอกว่านายโจ้แล้วไปจัดการให้
โอ้
เห็นบักใดบุเซิงควายแหมขี่ควายแหม
เออ มีอยู่ในข่าวเนาะ
บ้านฉันนี่ล่ะบัดนี้อั่นเจ้าของควายเลยไปเห็น ก็เลยได้มาเสียค่าดองให้ควายเพียงเพียงจักมัดว่ากับเงินสิบสองบาทแบ่งกันหามาโตมาควายพร้อม
เฝ้า
เจ้าของควายไปเห็นเนาะสัวเมื่อใดก็ไปขี่แต่ควายเพิ่นเนาะยักแย่ยักยันอยู่ไปหาขี่แต่ควายเจ้าของเขาก็เลยจอบกันแล้ว ไปจาดเอาซาโคกล้วยกับข้าหนีควายอยู่
โอ้ยเบรกก็บ่ถือ
มีอยู่เด้มีบ่แม่นว่าบ่มีเด้
ควาย
อ้าว
มันอยากปานนั้นก็บ่เอาอะ
เอาเลขนั่นตายแม่นแต่
ไปอาบอบนวดวะ
ฉันก็เว้าอยู่เด้ก็บ่แม่นว่าฉันบ่เว้ากระเทยก็มีเสียงคือบ่ไปขี่ไปขี่
เว้ยแข็งแรงในแม่เนาะ บ่แข็งแรงปานนั้นเทีย
กล้วยจนหางสิ
บ่เคยซื้อเลขเบิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายปานนี้